พร้อม
มันจะต้องอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ
เนื่องจากบ้านนี้ท่านอาจารย์เคยมาตรวจให้แล้วละครั้งแรกก็บอกว่าไม่สามารถแก้ไขให้ได้
เพราะว่า
ไม่ใช่ว่าไม่แก้ไขให้ได้คือไม่อยากให้อยู่เพราะว่ามันเสียหายหนักมาก เนื่องจาก
ตั้งแต่
แหว่งเป็น
คื
แหว่งแหว่งหน้าแหว่งหลังแหว่งข้างแหว่งข้างมันก็เลยกลายเป็นตัวบวกเอ้ยเหมือน X
อมันมีความ เป็นหยักสายฟ้าเยอะ แต่การดีไซน์ห้องข้างในอ่ะมันทำให้บ้านนี้กลายเป็นบ้านเครื่องหมายบวกอย่างแท้จริง
อืม
เห็นไหมคะ body ตรงนี้จริงๆแล้วมองด้วยสายตาเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามันเป็นบวก
ใช่
เอาแค่มองด้วยสายตาเนี่ยมันชัดเจนมากนะคะ
อืมเนี่ย
ว่าเป็น
เข้ามา
บ้านเครื่องหมายบวกทีนี้พอเป็นบ้านเครื่องหมายบวกแล้วมันจะทำให้ต้องการความช่วยเหลือ
เนี่ย บวก
ตลอดเวลาเยอะมากอะไรแบบนี้ มันเป็นสัญญาณของมันทีนี้จริงๆแล้วโคมแบบเนี้ย ไม่ควรใช้เพราะว่าลักษณะมันเหมือนใบมีดถ้าจะใช้โคมคริสตัลเพื่อที่จะแก้เนี่ยใช้เป็นโคมคริสตัลไปเลย เป็นคริสตัลเป็นพวงอะนะอาจจะดูไม่ทันสมัยแต่ว่ามันจะไม่อันตราย เปลี่ยนเป็นโคมคริสตัลชุดเล็กๆอะเป็นโคมคริสตัลเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องนี้ด้วยเรื่องฝ้าเพดานด้วย เราช่วยทำให้บ้านหายจากความเป็นหยินด้วย บ้านนี้เป็น หยินมากสายฟ้าจัดนี่ดีนะว่าเขาใช้สีนี้ถ้าเขาไม่ได้ใช้สีเทาสี
สีขาวเหรอ
smoky quartz นะ มันจะต้องมีเรื่องไม่หยุดหย่อน
มานั่ง
อ่ะนั่งไป
มานั่งสิ มานั่ง
นั่งตัวเองนั่ง
แสงเองก็เหมือนเข้าได้แค่สามช่องคือจากช่องบวกนี้
นั่งค่ะนั่งนี่แหละ ใช่แสงน้อยมาก
บวกนั้น
ใช่
ช่องตรงนี้
อันนี้
ด้านหลังนี้ออกไปก็เจอ
ถูก
ห้องครัว
ถือว่าหน้าต่างน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราเปิดตรงนี้เปิดประตูบานนี้แล้ว หน้าต่างทุกช่องอ่ะเราจะต้องเปิดม่านออกให้แสงเข้า แสงในบ้านน้อยเกินไปเพราะ
ใส่ฟิล์มดำปะใส่ฟิล์มเข้มลงไป
เขาไม่ได้อ๋อ
อ๋อมันไม่มี
มันเหมือน กันแสงนิดนึงใช่ไหมคะ
เป็นฟิล์มป่ะพี่หรือเป็นกระจกเลย
ฟิล์ม
เป็นกระจก
กระจกเนื้อดำ
อ๋อกระจกกระจกเนื้อดำ
กระจกค่ะ
มันมืดๆนะ
ดีว่ามันไม่มืดมาก ถ้าไม่งั้นถ้ามันมืดกว่านี้จะแย่ละ อ่ะทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยอาจารย์ให้นอน NE เพราะว่าที่เหลือนอกนั้นก็ไม่มีอะไรดี
ครับเป็นอะไรนะพี่
ไม่มีอะไรดี ไม่แต่พอดีห้องที่เขานอนเนี่ย
มังกร สาม
ใช่
เป็น NE ยังได้คู่38อยู่ไง
มังกรสามงูสี่
ถ้าไม่งั้นเนี่ย ที่อื่นเนี่ย4มันก็งั้นๆแหละ SW ก็ไม่ไหว NW ก็ไม่ไหว63ก็มรณะอีก
ไอ้ห้องอย่างเงี้ยมันยูเทิร์นอาจารย์ก็ไม่เอาอยู่แล้วยูเทิร์นพลังอะ
64ก็ไม่ได้ อ๋อ แต่ทุกวันนี้พระทับ NW อยู่เหรอ
อืม
ต้องปูพรมเหลือง
นอนนี่ไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่พี่ถ่ายรูปข้างนอก
เริ่มก่อน
อ่ะตอนนี้ก็คือบอกให้เจ้าบ้านอ่ะถอดประตูชั้นแรกออก
อ่าฮะ
เพราะว่ามันจะมีประตูสองชั้นทุกที่ ถอดประตูชั้นแรกออกแล้วก็ให้มันเป็นประตูห้องนอนอยู่ข้างในอย่างเดียว
ครับ
เพราะถ้าไปถอด
เหมือนตอนนั้นอาจารย์ก็เคยบอกเราทีนึงนะ
ใช่ คือถ้าไปถอดประตูบานในอ่ะมันจะทำให้ห้องนอนใหญ่เกินไป เราก็ถอดประตูบานนอกออกแล้วให้เหลือแต่ประตูบานใน
หรือพี่จะนอน135
คือ ความหมาย
พี่ไม่อยากให้นอนตรงนั้นเลย
ความหมายคือในห้องแต่ละห้องมันมีประตูเปิดเข้าไปอยู่แล้ว
มันแค่สี่สี่
มันเป็นห้องซ้อนห้อง
เออแล้วมันก็ซ้อนเข้าไปอีก
ใช่
กว่าจะไปเจอห้องนอนนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็คือจะ
ใช่
ถอดประตูออกเลย
เออ
เราก็จะเปลี่ยนภาวะไม่ให้ซ้อนเข้าไป
ให้มีประตูอันเดียว
ใช่
ค่ะ แล้วเขาก็ให้เขานอน NE อยู่แล้ว
แล้วแต่พี่นะ
ครัวอยู่ไหน
กลัว
ครัวอยู่ไหน
จาก
ไปดูครัวข้างหลัง
ผมไปดูให้
ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะส้มหยุดรุ่งเรืองแล้วค่อยทานเงินเก่าจะเอาไปทำบุญให้พ้นทุกข์พ้นภัยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรืองมีความสุขสมปรารถนาทุกประการนะคะ
ทีนี้ประตูหลังเนี่ย ให้ล็อกตายบานหนึ่ง ใช้บานปกติเพราะว่าตอนนี้ประตูหลังกับประตูหน้ามัน
ประตูอะไร
ไซส์พอๆกัน
ประตูหน้าเขาคืออะไร
<coughs> ประตูหน้าคือ S2
S2 หมดเลย
ค่ะ แล้วก็ประตูหลังเนี่ยคือ
S
ฮะ N1
ก็จะเปิดแล้วผมทำครัว
อืม
แยกไว้
ประตูก็โอเคประตูยึดได้อยู่แล้ว
ค่ะ ประตูเป็นมงคลไม่เป็นไรเรา
ประตูมงคลไม่เป็นไร
เติมเคล็ดประตูแล้วเนาะ
ใช่ใช่
คือมันจะต้องใช้วิธีการดึงพลังเพราะว่าหมิงถางนะประตูมันถูกตัวบ้านมันถูกยกสูงขึ้น แล้วหมิงถางด้านหน้าหมายถึงลานหน้าบ้านอ่ะมันน้อยไปมันสั้นไป มันชิดไป แล้ว บันไดถ้าจะเป็นบันไดโค้งอ่ะ ไอ้ขั้นสุดท้ายอ่ะมันจะต้องยื่นใหญ่กว่านี้อันนี้มันเล็กมาก มันทำให้พลังไม่คงตัวอยู่ ตามปกติแล้วเนี่ย
ชั้นล่างสุดเลยเหรอคะ
คืออย่างนี้ สมมุติว่าตัวเองมีเฉลียงมาอย่างนี้ค่ะ อันนี้เฉลียงจริงๆแล้วบันไดขั้นสุดท้ายอ่ะมันต้องเต็ม แล้วหนูถึงจะกางมาอย่างนี้นึกออกไหม แต่อันนี้เนี่ยปรากฏว่าหนูทำไอ้เนี่ยมันเพราะอันนี้มันอยู่แค่นี้มันไม่ได้ถ้าแค่นี้เนี่ยเท่ากับว่า มันมีแค่วางเท้าแค่ฝ่าเท้าเดียวมันก็ไม่ไหวแล้ว
ขั้นสุดท้าย
พลังมันไม่คงตัวขั้นบนสุด
ขั้นบนสุด
มันจะต้องโค้งให้เต็มเฉลียงอย่างนี้มันถึงจะเป็นมงคลกว่า
อืม
นึกออกป่ะแล้วพวกนี้ถึงจะโค้งไปตามนี้ คือบันไดจะดูใหญ่ แต่ ความมั่นคงมันต่างกันเยอะกับสภาพบันไดนี้ เรายืนเนี่ยเรายังต้องยืนกระต่ายขาเดียวเลยถ้าเป็นบันไดแบบเนี้ยนึกออกไหม อ่ะ ถูกไหม คือจริงๆแล้วเนี่ย ขั้นอย่างน้อยที่สุด ขั้นเนี้ยมันจะต้อง เท่ากับไอ้นี่ก็ยังดี หรือไม่ก็ยกมาแต่ไม่เป็นไร คือเดี๋ยวเราใช้ฉี่เหมือนว้าวเอา เดี๋ยวเราใช้ฉี่เหมือนว้าวติดเอาแล้วทำลูกระนาด ขวางตรงนี้ เนาะเพื่อที่
สุดเลยไหมคะ
เอาแค่นี้ละพอไหว คือหมายความว่าน้องเขาหมายถึงว่าสุดนู่นเลยได้ไหมได้ ทำได้ก็ดี เพราะว่า มันจะกันพลังไม่เลยไปแล้วมันจะพลังมันจะถอยลงมาแบบนี้ เอาเป็นว่าเวลาจอดรถหน้าบ้าน จอดให้อยู่หน้า ก่อนที่จะขึ้นลูกระนาดอะรถจะอยู่หน้าบ้านพอดี เพราะว่าอันนี้มันเป็นด้านข้างมันวกกลับมาอย่างนี้เลย มันเป็นยาจกแบบนึงเหมือนกัน
ไม่แต่ว่ารถจะมาอุดตรงนี้ไม่ได้นะ
คือจอดรถตรงนั้นพอไหวแล้วอันนี้ทำลานจอดรถไว้แล้วใช่ไหมล่ะทำโรงจอดรถไว้
โอเคดีมาก
จ้ะ อ่ะโอเคแต่ยังไงทำ stopper ไม่ให้พลังมันไหลไปแล้วกันแล้วก็ติดฉีเหมือนว้าวดูด ค้างคาวเลย
ให้มี
ทีแรก เราบอกว่าอยากให้ทำทางเข้า
ทาง รั้วเอ้ยทางประตู
อ๋อ
แบบปิด
ปิดรั้วไปเลยให้เป็นบ้านก็ดีก็ดีทำได้ไหมล่ะ
ทำได้ไหมล่ะดี อ่ะทำได้โอเค
ถ้าดีก็อยาก ดีก็คือเปิดรั้วให้เข้าบ้าน
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาพลังไปเนี่ย ไปออฟฟิศก่อนแล้ว เลี้ยงคนก่อนเลย
แต่บ้านสำคัญที่สุด บ้านเราบ้านเจ้าของ
ใช่
แล้วถ้าทำประตูเข้าบ้านทำไง
เดี๋ยวดูช่องเอามันขึ้นอยู่กับว่าระยะมันก็ต้องได้ระยะแค่นี้เพราะจะไปเลยลงรถก็ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องรื้อ แล้วที่ดินมันจะต้องถูกกั้นรั้วให้เป็นสี่เหลี่ยมจริงๆนะ มันก็ต้องดูว่าความยาวหน้ากว้างอะเท่าไหร่ แล้วเราจะเปิดตรงไหนจริงๆตามปกติเนี่ยมาทางนี้รับซ้ายสุดมาขวารับซ้ายสุดหรือไม่งั้นก็เปิดตรงๆเลยแก้เอา
อ๋อตรงนี้ได้
ใช่เพราะแก้อันนี้แล้วไงแต่เลือกเอาถ้าไม่เปิดตรงๆก็ไปเปิดซ้าย
ก็ไปเปิดประมาณรถ
ไปเปิดรับ
แต่มันมีวิชาอยู่มันมีวิชา
ไม่แต่มันใช่ 6 6 7ไงคะถ้าช่อง6 7ก็หาร8เอาช่อง6 7นับจากนู่นมา ก็ประมาณนี้แหละแต่เดี๋ยวกำหนดตำแหน่งก็ได้
แต่เดี๋ยวต้องกั้นตรงโรงรถใช่ไหม
เป็นรั้วเตี้ยก็ได้แต่ว่าต้องกั้นเขตชัดเจน
เราต้องแยกระหว่างบ้านกับโรงงาน
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าแบบนี้ก็ดีมันจะถึงบ้านก่อน
เราจะกั้นตรงโรงรถหรือว่าจะกั้น
แล้วถึงไปโรงงาน
โรงรถฝั่งนู้นหรือว่าจะกั้นตรงโรงรถ
กั้นตรงโรงรถฝั่งนู้นก็ไกลไปไหม
ไกลไปตรงถังขยะ
แต่ว่าเดี๋ยว
เออ
แล้วเวลาเราจอดรถอะ
เขาจะจอดรถตรงไหน
ก็คือ
ก็เปลี่ยนมาจอดรถฝั่งนี้ไง
โอ้โหรื้อเพิ่งรื้อเลย
ก็ไม่ต้องรื้อพี่ไม่ได้ให้รื้อแต่ว่ายอมจอดรถฝั่งนี้ก่อน
ยอมจอดรถตรงนี้ได้ไหม
จอดร้อนไปก่อน หรือไม่งั้นต่อไปก็ขึ้นสแลมอะไรก็ได้
ถ้ารั้วน่ะเราอาจจะทำประตูเล็กๆก็ได้
อ๋อทำประตูที่จะเข้ามาเหรอไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรได้ไม่ไกลละหนูว่าต้อง
ไม่ได้อีก
คือประตูคือ
หนูต้องฉันต้องทำช้า
โรงจอดรถโรงจอดรถอ่ะ อยู่ควรจะอยู่ฝั่งเสือของบ้าน
ขวา
ฝั่งเสือของบ้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวเองเข้าช่องนี้ใช่ไหมตัวเองเลี้ยวมาฟึบปุ๊บ
อยู่ยายอยาก แต่ตอนแรก
เนี่ย
คือ
ใช่
รถน่ะมันเหมือนเสือที่มันจะต้องหมอบแต่เราอ่ะฝั่งมังกรไปอยู่ตรงนั้นมันก็ไปทำลายความรุ่งเรืองของเราอยู่ดี
ใช่ ถูก
มันต้องมาพูดตรงนั้น
เออ
เข้าใจจอดแต่ก็ต้องเดินเข้ามา
อะ
ไม่สมมตินะสมมติว่าเขาไปกั้นตรงนั้นได้ไหมไกลดี
เราแนะนำไม่ให้
เอาแนะนำ
มั้ย
คือแล้วแต่เพราะว่าถ้าเขากั้นตรงนั้นน่ะมันจะกั้นมาแล้วอยากนี้ไม่ได้นะ
มันกั้นตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันจะตรงกับ
ใช่เห็นไหมมันตรงออฟฟิศถ้ามันกั้นมันต้องกั้นตรงนี้มันก็จะเป็น กั้นเป็นขอบเขตให้มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะ
แต่เขาก็จะไปจอดรถแล้วเขาก็จะเปิดประตูเล็กๆเข้าบ้านไม่ได้
ซึ่งไม่ดี
ไม่ได้
ไม่ได้อีก
เวลามีประตูเข้าออกเล็กเนี่ยมันจะกลายเป็นประตูรั่วไหลแบบหนึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องบริวาร มันจะมีปัญหาเรื่องบริวาร เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
ต้องกั้นอันนี้ให้เป็นบ้านแล้วก็มาจอด่
ใช
ตามบอกไว้ตามอุดมคตินะ
ก็ดีนะเพราะว่าแต่ว่าอันนี้เราจะตัดได้เหรออันนี้ของเราเหรอ
เรา
อ๋อโอเค งั้นโอเคตัดเปิดช่องเอาแหละค่ะ
ตัดช่วง เปิดประมาณโลช่องหนึ่ง
บอกจะเอาปลาออกนะ
สองช่องน่าจะเหมาะกว่าไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูระยะก่อนปลาเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่ปิดก็ต้องเอาออกอ่ะ หนึ่งหนึ่งมันเป็นปลาแต่มันสีแดงน้ำไฟปะทะตั้งแต่หน้าบ้านสองอยู่ข้างหน้ามันอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมันกลายเป็นน้ำทั้งซ้ายและขวามันไหลออกหมดมันอยู่ข้างหน้า
รั่วไหล
มันไหลออกหมด
เหรียญเงิน
เออถ้าเป็นเหรียญเงินโตอีกพอไหวเอางี้แทนที่จะไม่ต้องทำอะไรนะทำเรียบๆไปเลยแล้วเดี๋ยวเอาค้างคาวคาบเหรียญนะบินมาติดบินเข้าสามอัน
เอาออก
ค้างคาวคาบเหรียญที่โรงเรียนนะเนี่ยสามตัวบินเข้าสองข้างนี้ก็ได้เท่ากับว่าบินมาตลอดโชคมาตลอด ค้าขายมาตลอดนี้เออ อันนี้เนี่ยมันเหมือนใบมีดดูสิเห็นป่ะเข้ามาโดนเสียบแล้วปัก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 หมดเลย แล้วอันนี้เป็นเหล็กด้วย มันคือพิฆาตมีดดาบ เนาะพิฆาตใบมีดเปลี่ยนเป็นโคมคริสตัลที่เข้ามาแล้วอู้ สว่างสวยทั้งสองอันเลย เออสว่าง